อย่าถือโทษโกรธคนไม่คู่ควร อย่าตีตรวนตนไว้กับอดีต พบกับขอบอกไว้เป็นข้อคิด การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่การอยู่กับปัจจุบัน คือการหยุดทุกข์ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ อารมณ์ลบทุกชนิดจะทำร้ายเรา ก่อนที่จะทำร้ายคนอื่นเสมอ ส่วนอารมณ์บวกทุกชนิดจะให้พรเรา ก่อนที่จะให้พรคนอื่นเสมอเช่นเดียวกัน วิจารณ์คนอื่นทุกวัน ใจต่ำลงทุกวัน วิจัยตัวเองทุกวัน ใจสูงขึ้นทุกวัน ถ้าไม่มีคนมาทำให้เราโกรธ เราจะไม่รู้เลยว่าระดับจิตเราอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจ เราจะไม่รู้เลยว่าตัวเองยังมีอะไรต้องพัฒนา ไม่ว่าภายนอกเราจะอยู่กับคนมากแค่ไหน แต่ภายในเรายังอยู่ตัวคนเดียวเสมอ จงหาวิธีรักตัวเองให้เจอ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะอยู่กับเราสม่ำเสมอ เท่ากับตัวเราเอง การฝึกจิตและพัฒนาตัวเอง อาจไม่ให้ทำให้เราพ้นทุกข์ตลอดกาล แต่มันทำให้เราเป็นทุกข์นานน้อยลง การแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการแก้ไข ความคิด คำพูด และการกระทำของตัวเราเอง ความดีเล็กๆที่ทำไปนานๆ สุดท้ายอาจสร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิต ไปได้เร็วแค่ไหน ก็ถึงเร็วแค่นั้น ปล่อยวางได้เร็วแค่ไหน ก็สุขเร็วเท่านั้น จำไว้ว่า ความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสาป แต่ความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวล เข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสอน ก้าวแรกของการใช้ชีวิตอย่างตื่น คือการหยุดยุ่งวุ่นวายเรื่องคนอื่น แล้วหันกลับมาวิเคราะห์ใจตัวเราเอง ความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเรา แต่มันเกิดจากสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นคิดเกี่ยวกับตัวเราเอง ต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดี ที่ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าอะไรไม่ควรทำ ไม่ว่าจะทุกข์หนักหนาสาหัสสักแค่ไหน ทางออกก็ไม่เคยอยู่ไกลไปกว่าใจของตัวเราเอง เกลียดเขาเราทุกข์ เมตตาเขาเราสุขเอง คนเราฝึกเดินจนเก่งได้ฉันใด ก็สามารถฝึกใจจนเป็นสุขได้ฉันนั้น ความตายของชีวิตเป็นเรื่องธรรมดา แต่การได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ โปรดสังเกตดูให้ดี ว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์บ่อยที่สุดในแต่ละวัน ไม่ใช่มาจากพฤติกรรมของคนอื่น แต่มันคือความคิดของตัวเราเอง อย่าถือโทษโกรธคนไม่คู่ควร อย่าตีตรวนตนไว้กับอดีต ชะตาเราอย่าให้ใครมาเขียนขีด อย่าเอาคำที่เหมือนมีดมากรีดใจ หากเราคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะมีเงิน วันไหนเงินหมด คุณค่าเราก็หมด หากเราคิดว่าตัวเองมีค่า เพราะหน้าตาดี วันไหนเราแก่ลงจนหน้าตาไม่ดี คุณค่าเราก็หมด แต่ตราบใดที่เรารู้ว่าตัวเราเองมีค่าเพราะเป็นคนดี ตราบใดที่เรามีความดี เราก็จะมีคุณค่าได้ตลอดไป เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง ขอบอกไว้เป็นข้อคิด เพื่อจะนำไปปรับใช้กับชีวิตเราต่อไป การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่การอยู่กับปัจจุบันคือการหยุดทุกข์ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ อารมณ์ลบทุกชนิดจะทำร้ายเรา ก่อนที่จะทำร้ายคนอื่นเสมอ ส่วนอารมณ์บวกทุกชนิดจะให้พรเรา ก่อนที่จะให้พรคนอื่นเสมอ เช่นเดียวกัน วิจารณ์คนอื่นทุกวัน ใจต่ำลงทุกวัน วิจัยตัวเองทุกวัน ใจสูงขึ้นทุกวัน ถ้าไม่มีคนมาทำให้เราโกรธ เราจะไม่รู้เลยว่าระดับจิตเราอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจ เราจะไม่รู้เลยว่าตัวเองยังมีอะไรต้องพัฒนา ไม่ว่าภายนอก เราจะอยู่กับคนมากแค่ไหน แต่ภายในเรายังอยู่ตัวคนเดียวเสมอ จงหาวิธีรักตัวเองให้เจอ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะอยู่กับเราสม่ำเสมอ เท่ากับตัวเราเอง การฝึกจิตและพัฒนาตัวเอง อาจไม่ให้ทำให้เราพ้นทุกข์ตลอดกาล แต่มันทำให้เราเป็นทุกข์นานน้อยลง การแก้กรรมที่ดีที่สุดคือ การแก้ไข ความคิด คำพูด และการกระทำของตัวเราเอง ความดีเล็กๆที่ทำไปนานๆ สุดท้ายอาจสร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิต ไปได้เร็วแค่ไหน ก็ถึงเร็วแค่นั้น ปล่อยวางได้เร็วแค่ไหน ก็สุขเร็วเท่านั้น จำไว้ว่า ความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อมอบคำสาป แต่ความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวล เข้ามาในชีวิตเรา เพื่อมอบคำสอน ก้าวแรกของการใช้ชีวิตอย่างตื่น คือการหยุดยุ่งวุ่นวายเรื่องคนอื่น แล้วหันกลับมาวิเคราะห์ใจตัวเราเอง ความทุกข์ทั้งหมดในชีวิต ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเรา แต่มันเกิดจากสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นคิดเกี่ยวกับตัวเราเอง ต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดี ที่ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าอะไรไม่ควรทำ ไม่ว่าจะทุกข์หนักหนาสาหัสสักแค่ไหน ทางออกก็ไม่เคยอยู่ไกลไปกว่าใจของตัวเราเอง เกลียดเขาเราทุกข์ เมตตาเขาเราสุขเอง คนเราฝึกเดินจนเก่งได้ฉันใด ก็สามารถฝึกใจจนเป็นสุขได้ฉันนั้น ความตายของชีวิตเป็นเรื่องธรรมดา แต่การได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ โปรดสังเกตดูให้ดี ว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์บ่อยที่สุดในแต่ละวัน ไม่ใช่มาจากพฤติกรรมของคนอื่น แต่มันคือความคิดของตัวเราเอง อย่าถือโทษโกรธคนไม่คู่ควร อย่าตีตรวนตนไว้กับอดีต ชะตาเราอย่าให้ใครมาเขียนขีด อย่าเอาคำที่เหมือนมีดมากรีดใจ หากเราคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะมีเงิน วันไหนเงินหมด คุณค่าเราก็หมด หากเราคิดว่าตัวเองมีค่า เพราะหน้าตาดี วันไหนเราแก่ลงจนหน้าตาไม่ดี คุณค่าเราก็หมด แต่ตราบใด ที่เรารู้ว่า ตัวเราเองมีค่าเพราะเป็นคนดี ตราบใด ที่เรามีความดี เราก็จะมีคุณค่าได้ตลอดไป สุดท้ายขอย้ำอีกครั้งว่า อย่าถือโทษโกรธคนไม่คู่ควร อย่าตีตรวนตนไว้กับอดีต ชะตาเราอย่าให้ใครมาเขียนขีด อย่าเอาคำที่เหมือนมีดมากรีดใจ ตราบใดที่เรารู้ว่าตัวเราเองนั้นมีค่าเพราะเป็นคนดี ตราบใด ที่เรามีความดีอยู่ เราก็จะมีคุณค่าได้ตลอดไป ขอขอบคุณเพจสิ่งหนึ่งที่จะบอก ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอดด้วยความเคารพ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ